คราวนี้ ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการคิดงานวิจัยจากความสนใจ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโจทย์วิจัยบนฐานความอยากรู้นะ เป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นผลผลิตพวกเชิงงานตีพิมพ์งานประชุมวิชาการแต่มีศักยภาพในการต่อยอด ถ้าคุณจะขายงานวิจัยของคุณ กับแหล่งทุนนะคะอันนี้ตัวเองพูดว่าขายงานวิจัยนี่ก็คือ ยื่นข้อเสนอโครงการเพื่อขอทุนวิจัยนะคะคุณแน่นอนตอนนี้ลูกค้าของคุณก็คือผู้ประเมินคุณจะทำยังไงให้ convince เขาชักชวนให้เขาเห็นว่างานวิจัยของคุณมันสำคัญจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมันมาจากความอยากรู้ของเราแต่เราต้องผลิตผลงานออกมาเป็นองค์ความรู้นะคะแล้วก็เขียนชี้แจงว่ามันมีศักยภาพในการต่อยอดหรือการนำไปใช้อย่างไร ส่วนที่2ของโจทย์วิจัยอีกอันหนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ ถ้าพวกเราจำได้นะคะมันจะมี ข่าวออกมาเรื่องการปนเปื้อนในหนองแหน นะคะในพื้นที่หลายๆอย่าง นะเป็นการปนเปื้อนสารมลพิษ เพราะฉะนั้นงานวิจัยของตัวเองเนี่ยถ้าสมมุติจะเอาไปแก้ปัญหาแบบนี้ก็จะต้องลงพื้นที่แบบนั้นนะคะหาจุดปัญหา ของงานว่าจะเอาไปใช้อย่างไร กรณีของอาจารย์หลายๆท่านที่ทำงานอาจจะเป็นทางด้านอื่นนะคะไม่ใช่สายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จริงๆคุณสามารถทำงานได้โดยมองศักยภาพของงานของคุณว่า เอาไปใช้อะไรได้บ้าง แน่นอนในจุดเริ่มต้นของการทำงานเป็นอาจารย์ใหม่เนี่ยค่ะตัวเองเนี่ย ด้วยความเห็นส่วนตัวนะคะอยากให้ไปในทิศทางของการสร้างความรู้ใหม่ก่อน เพราะว่าการสร้างผลงานตีพิมพ์การสร้างองค์ความรู้ของคุณเองเนี่ยจะทำให้คุณมี background ที่แน่นนะคะมีองค์ความรู้ที่แน่น จากนั้นเวลาคุณไป apply ต่อยอดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกระป๋องกลวงๆอะค่ะมันจะเป็นกระป๋องทึบๆซึ่งเต็มไปด้วยความรู้แล้วรู้ว่าจะ apply งานของคุณอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาแบบที่ เชิงพื้นที่เชิง troubleshooting ที่ หมด6เดือนแล้วจบกันไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นงานวิจัยสำหรับอาจารย์ที่ settle แล้วคือมีทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ไปทำอันนี้6เดือนแก้ปัญหาให้เขา1อย่าง อีก6เดือนไปทำอีกที่หนึ่งนะคะแต่การทำโจทย์วิจัยแบบการแก้ปัญหาเชิงพื้นที่พวกนี้จะเห็นกับพวกอาจารย์วิศวะ ซะเยอะนะคะแล้วเขามีงานวิจัยแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากนะ ที่พูดอันนี้ก็คือ สามีเนี่ยค่ะเป็นอาจารย์วิศวะเคมีเพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหามีโจทย์วิจัยของเขาจากอุตสาหกรรมเนี่ย เรียกว่าทุกเดือนมีคน approach เขา แต่การที่จะเลือกโจทย์แบบนี้คุณต้องรู้ด้วยว่ามันมีประโยชน์ยังไงเชิงวิชาการ ถ้าสมมุติไปแก้ปัญหา ง่ายๆ สั้นๆ แล้วไม่ได้ชงองค์ความรู้เลย ไม่มีความรู้กลับมาจากตรงนั้นเนี่ย อันนั้นไม่ใช่งานวิจัย เป็นงานบริการวิชาการคือไปแก้ปัญหาให้เขา นะคะ เพราะฉะนั้นถ้างานวิจัยเนี่ยคุณจะต้องสร้างองค์ความรู้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ไม่ทราบว่ามีใครมาจากวิศวะบ้างนะคะ แต่ว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น การใช้ chemical catalyst นะตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมี ไม่ว่าจะเป็น metal ไม่ว่าจะเป็น photo catalyst ในแง่ของการเอาไปใช้ oxidation ของสารเคมีต่างๆ แอปพลิเคชันของ chemical catalyst พวกนี้สามารถเอาไปย่อยสลายสารนู่นนี่ได้หมด ก็เป็นการ treatment ถูกไหมคะ เป็น pollutant treatment แบบหนึ่ง พอย่อยแล้วก็จบกัน แก้ปัญหาให้อุตสาหกรรมได้ สร้าง process ให้อุตสาหกรรมได้ แต่ถ้างานวิจัยมันจบแค่นั้น มันไม่ใช่งานวิจัยที่ดี สิ่งที่ควรจะต้องเอามาทำต่อก็คือมันเกิดกลไกยังไงเหรอ mechanism ที่เกิดขึ้นว่ามันย่อยอย่างไร มันเกิด intermediate อย่างไร อันนี้คุณสามารถตีพิมพ์เป็นผลงานตีพิมพ์ดีๆได้เลยหนึ่งเรื่อง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นต่อยอดมาจากงานบริการวิชาการ เชื่อมต่อมาเป็นงานวิจัย เด็กที่จบ ก็มีผลงานตีพิมพ์นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้ในการขอทุนเรียนต่อปริญญาเอกได้ด้วย หรือ apply ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ดีจะต้องมีการทั้งสร้างองค์ความรู้ แล้วก็มีศักยภาพในการต่อยอด ส่วนงานวิจัยเชิงยุทธศาสตร์บนฐานการพัฒนาเนี่ยนะคะ คิดว่า พวกเราคงยังจะไปไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้นะคะ ก็เลยสร้างเป็นรูปการ์ตูนให้ดูว่า สำหรับพวกอาจารย์น้องๆนะคะ อยากให้เริ่มไปจากการสร้างองค์ความรู้ไป การเผยแพร่ผลงานวิจัยนะคะ จากนั้นพอเราเริ่มอยู่ตัวนะคะ เราก็เริ่ม รับงานวิจัยการแก้ปัญหาบ้าง นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราอยู่ในฝ่าย academic นะคะ เราอยู่ในองค์กรที่เป็นมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นการสร้างองค์ความรู้การเผยแพร่ผลงานเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหลักนะคะ จากนั้นงานกำหนดนโยบายก็คงจะเป็นสำหรับอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ทุกอย่างอยู่ตัวแล้วจริงๆนะคะ คราวนี้มาดูในแง่ของ practical นะคะ เมื่อกี้พูดในเชิงทฤษฎีนะคะ แต่คราวนี้ practical คุณจะเริ่มยังไงดีล่ะ นะ ทุกคนตอนจบปริญญาเอกมีอันนี้ค่ะ ทักษะวิจัย ประสบการณ์วิจัย แล้วก็มีความสนใจด้วย ไม่งั้นคุณคงไม่เลือกเข้าไปทำงานวิจัยอันนั้นตั้งแต่แรกตอนเรียนปริญญาเอก แล้วคุณยังสามารถทนทานกับมันเรียนจนจบปริญญาเอกมาได้นะคะ แปลว่า คุณต้องมีความสนใจในระดับหนึ่ง มีทักษะวิจัย ที่สามารถผลิตผลงานออกมาจนตีพิมพ์แล้วจบปริญญาเอกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยจะเห็นอาจารย์น้องๆบางคนพอจบมาปุ๊บ ทิ้งทักษะทั้งหมดที่เคยเรียนมาเริ่มงานใหม่ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณสะสมประสบการณ์ตรงนั้นมา 3 ปี 4 ปี 5 ปี แล้วแต่ว่าแต่ละคนใช้เวลาเรียนขนาดไหน พอวันหนึ่งที่เข้ามาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยกลับทิ้ง background พวกนั้นไปหมดเลย แล้วมาเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเห็นว่ามันเป็น hot issue ของประเทศ สำหรับส่วนตัวนะคะ คิดว่าคุณจะสู้เขาไม่ไหวสำหรับคนที่เขาต่อยอดมาจากสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะเอาดีในสิ่งที่เราเก่ง เราชำนาญนะคะ แต่ว่าคิดให้มันพลิกบ้างนะคะ เพื่อที่จะ หาทุนให้ได้ นะคะ อันที่สองก็คือต้องรู้เขารู้เราแล้วก็ประเมินความเป็นไปได้ นะคะคำว่ารู้เขารู้เรานี่ก็คือคนในโลกนี้ทำไปถึงไหนแล้ว นะคะสำหรับนักศึกษานะที่กำลังจะเลือก หัวข้องานวิจัยต่อไปจะเรียนต่อดีหรือจะทำอะไรดีเนี่ยก็เหมือนกันก็ต้องรู้เขารู้เราว่าในโลกนี้เขาไปถึงไหนกันแล้ว นะคะบางครั้งเราบอกว่า ในประเทศเราดังแบบเนี้ยนะคะหัวข้อวิจัยแบบเนี้ยดัง แต่ว่ามองไปอีก5ปีข้างหน้ามันอาจจะดับก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ทางที่ sustain นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เขารู้เราแล้วก็รู้ด้วยว่าคู่แข่งเราเป็นใครถ้าเราเลือกงานวิจัยที่ มีคนทำกันมากในโลก ต้องยอมรับว่าศักยภาพงานวิจัยในประเทศไทยเรายังขาดเครื่องมืออีกหลายหลายอย่างนะคะยังตามเขาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราสู้อะไรเขาได้บ้างแล้วอันไหนที่เราสู้เขาไม่ได้เราก็อย่าไปทับเขานะคะอย่าไปพยายามทำที่จะไป คอมพีทกับเขา นอกจากนั้นแล้วนะคะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือต้องดูนโยบายแหล่งทุนวิจัยซึ่งถ้าเราเปิดเอกสารดูข้างหลังเนี่ยอลิสาได้โค้ด ยุทธศาสตร์ต่างๆของวช.มาให้ดูนะคะเพื่อที่เวลาน้องๆจะเขียนทุนวิจัยเนี่ย ทุกครั้งให้ Google ก่อนเลย ยุทธศาสตร์ของประเทศเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะเพราะถึงแม้ว่ายุทธศาสตร์นี้จะ publish นะจะถูกตีพิมพ์ออกมาโดยวช.แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ทุกองค์กรเนี่ยก็จะใช้ยุทธศาสตร์ของชาติยุทธศาสตร์ของวช.เป็นหลัก แต่ถ้าคุณลองไปเปิดอ่านดีๆเนี่ย มันครอบคลุมทุกอันเลยค่ะมันครอบคลุมทุกศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะ apply ทุนแบบนี้ได้ นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกกันว่าเวลาเราจะเลือกหาโจทย์วิจัยเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากทักษะและประสบการณ์วิจัย ต้องศึกษาอย่างรอบคอบถูกไหมคะรู้เขารู้เราว่าไม่ไปซ้ำซ้อนของใครนะคะ พิจารณา uniqueness หรือเอกลักษณ์ของโจทย์วิจัยของเราความพร้อมของแลบของเราอันนี้ขอเล่านิดนึงนะคะว่า ในปัจจุบันก็ไปเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงให้กับอาจารย์น้องๆท่านหนึ่งที่ จุฬานะคะ แต่ว่าเป็นวิทยาเขตน่านมีใครทราบมั้งคะว่าจุฬามีวิทยาเขตอยู่ที่น่าน ทราบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเขาก็ คุยกันนะคะ ตอนแรกก็โทรศัพท์ติดต่อกัน แล้วที่จะเล่าให้ฟังจริงๆก็คือน้องคนนี้รู้จักเราผ่านปตท.ปตท.ไม่รู้ว่า ไปรู้จักกันยังไง แต่ว่าเป็นคนแนะนำให้น้องคนนี้ contact เรามานะคะ ปัจจุบันก็เลยเริ่มทำงานวิจัยร่วมกัน โจทย์เขายากมาก เขาอยากทำงานวิจัยแบบที่เราทำนี่แหละ เป็นการย่อยสลาย เพราะเขาอยู่ในพื้นที่น่าน ถ้าใครเคยไปเที่ยวเมืองเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่า ใช้ยาเยอะมากนะคะ อลิสาก็ขึ้นไปตอนเช้าๆก็นึกว่าหมอกลงที่แท้พ่นยา นะคะ ขาวไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาใช้ยาฆ่าแมลงเยอะจริงๆ แล้วก็ยาปราบศัตรูพืชเยอะจริงๆ น้องเขาก็สนใจที่จะทำงานทางด้านนี้เนี่ยในการที่จะย่อยสลาย แต่โจทย์เขาก็คือ อาจารย์คะหนูมีสเปกโตรตัวเดียว มีสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ความพร้อมของแลบเขาไม่เยอะ แต่ไม่ได้แปลว่าเริ่มไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะเริ่มยังไงนะคะสำหรับการที่มีแลบเครื่องมืออยู่แค่นั้นจริงๆ แล้วเด็กไม่มีเด็ก grad เลย ไม่มีเด็กโทเอก มีแต่เด็กปริญญาตรี เราบอกว่าไม่เป็นไร เราเริ่ม เราจะช่วยกันเริ่มนะคะ ปัจจุบันที่เราช่วยเขาได้ก็คือส่งสารเคมีนะคะ ซื้อสารเคมีส่งไปให้เลย แล้วก็รับวิเคราะห์บางอย่างส่ง sample มา ช่วงไหนไม่มีสอนน้องเขาตีรถทัวร์มาเลย มาอยู่ที่จุฬานะคะ ก็คงต้องเริ่มอย่างนี้กันไปก่อนจนกว่าเขาจะอยู่ตัวได้ แต่ก็เป็นการเริ่มงานวิจัยช่วยน้องเด็กๆกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือต้องดูเรื่องการแข่งขันนานาชาติ เพราะคุณจะตีพิมพ์นะ ถ้าคุณจะตีพิมพ์ คุณต้องดูว่าเขาตีไปถึงไหนแล้ว บางครั้งเนี่ยอย่างงานวิทยาศาสตร์นะคะ บางครั้งเราเห็นว่า เราแค่ optimize เป็น condition เป็นสภาวะโน่นนี่ 2-3 อย่าง เราคิดว่าจะตีพิมพ์ได้ หันกลับไปมองอีกที งานวิจัยที่ตีพิมพ์ประเภทงาน optimization condition ต่างๆ แบบนี้ เขาตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1990 เราตามเขาไม่ทัน เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดดูกันซะหน่อยว่า 2014 เขาตีพิมพ์โดยใช้เทคนิคอะไรบ้าง แล้วตามตรงนั้นนะคะ คิดเชิงลึกนะ ไม่ใช่คิดลึก แต่คิดเชิงลึกเพื่อผลงานตีพิมพ์ แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดลึกแล้วล่ะ แต่ เทคนิคมันไปไม่ถึง ก็ต้องมีการปรับบ้างค่ะ อย่างตัวอย่างยกตัวอย่างงานวิจัยของตัวเองเนี่ยที่เล่าให้ฟังจริงว่าเริ่มจากศูนย์จริงๆนะคะ เครื่องมือก็ไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าต้องพยายามปรับมัน บางอย่างเขาบอกว่าให้ใช้ fluorescence โอ้โห หลอดเล็กๆ อันหนึ่ง 3-4 หมื่น จะซื้อยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ไปนั่งหาพลิกหาว่าเอ๊ะสมัยโบราณเขาทำกันยังไงนะ หาเทคนิคที่มันง่ายกว่านั้นถูกกว่านั้น มันก็จะมีวิธีค่ะ derivatize บางอย่าง แล้วก็ไม่ต้องใช้ fluorescence มันอาจจะมีขั้นตอนมากขึ้นอีก 2-3 ขั้นตอน แต่ว่าท้ายสุดแล้วได้คำตอบเหมือนกัน เราก็เลือกใช้วิธีนี้แทนที่จะต้อง ไปใช้วิธีที่แพงแบบนั้นนะคะ จากทั้งหมดคิดมาแล้วเนี่ยมองระยะยาวเพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญให้ตัวเองนะคะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองจาก เส้นทางวิจัยอันนี้ นะคะจากนั้นก็คิดถึงทุนวิจัย ทุกคนคงจะมองหาเหมือนกันนะคะอลิสาก็ยังมองหาอยู่ทุกวันเหมือนกันนะคะว่าจะขอทุนวิจัยจากแหล่งทุนไหนดีแหล่งทุนไหนถึงจะ sustain ถึงจะยั่งยืนนะคะแล้วก็มองภาพกว้างถึงการต่อยอดถึงงานวิจัย รูปด้านนี้เอามาโชว์ให้เห็นว่างานวิจัยตัวเองทำอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังว่ามันเอาไปต่อยอดยังไงได้บ้าง ที่เล่าให้ฟังว่างานวิจัยตัวเองเป็นงานย่อยสลายสารมลพิษถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของสารมลพิษมันก็จะเป็น สารปราบศัตรูพืชหรือสารเคมีในอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นโจทย์มันก็มาจากสาร toxic พวกนี้ พอมาเป็นเราบอกว่าเราจะย่อยสลายทางชีวภาพนะคะ แน่นอนทางชีวภาพก็อาศัยจุลินทรีย์นะคะหรือว่าเอนไซม์ถูกไหมคะ ตัวเองไม่ถนัดราไม่ถนัดไซยาโนแบคทีเรียนะคะแต่ถนัดเฉพาะแบคทีเรียอย่างเดียว อันนี้เองซึ่งเดี๋ยวพอ part หลังจะโชว์ให้เห็นว่าเราก็เลยต้องไป collaborate เราถึงต้องมีงานบูรณาการร่วมกับเพื่อนๆกับน้องๆกับพี่ๆอีกหลายคนเพื่อให้งานมันสมบูรณ์มากขึ้นเพราะลิสาทำแต่แบคทีเรียนะคะพอทำ whole cell แล้วปุ๊บไอ้เส้นที่ขีดออกมาตรงนี้โชว์ให้นักศึกษาเห็นนะคะว่า เด็กบางคนเดินมาบอกว่าอาจารย์คะหนูทำเอนไซม์ไม่ได้ หนูไม่ทำยีนด้วยยากเกินไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ให้เขาเริ่มจากงานที่เขาถนัดบ้างบางส่วนแล้วค่อยๆเพิ่มความรู้ให้เขาเพราะฉะนั้นเด็กอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มจาก whole cell ให้เริ่มทำจุลินทรีย์ก่อน นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขารู้สึกสบายใจที่จะทำ จากนั้นระหว่างที่เราเรียนรู้กันไปทำงานวิจัยร่วมกันไปค่อยๆเพิ่มให้เขาสอนให้เขาเรียนรู้ว่าเอนไซม์มันไม่ได้ยากนะคะจากนั้นเขาก็จะค่อยๆทำได้แต่ถ้าเราเริ่มแบบไปบังคับเขาตั้งแต่แรกว่าไม่ได้คุณต้องมาทำยีนเลยอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาบางคนที่ มีความถนัด แบบนี้นะคะเราก็เริ่มทำแบบนี้ทำเฉพาะจาก whole cell ก็จะเป็นเด็กที่จบจุลชีวะนะคะหรือบางคนจบ botany มาก็มาทำ whole cell แบคทีเรียกับเรา เด็กบางคนที่จบ biological science นะคะชีวภาพก็มาทำเอนไซม์ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอันที่2ส่วนตัว process เนื่องจากอลิสาเป็น base biotech ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายครั้งเราก็จะได้รับเด็ก biotech ด้วยเข้ามาอยู่ใน lab เดียวกันเราก็จะให้เขาทำ process เป็นหลัก แต่ว่าเด็ก biotech บางคนเนี่ยโดยเฉพาะมีนิสิตอยู่คนนักศึกษาอยู่คนหนึ่งนะคะเริ่มอยู่กับอลิสาตั้งแต่จบปริญญาตรีก็คือเข้าโทเริ่มมาโทด้วยกัน เรียนโทจบ ตอนแรกก็เป็น biotech มากเลยนะคะ ไม่ยอมทำอะไรที่เชิงลึกกว่านั้น แต่อยู่ด้วยกันไป 3 ปีพอเขาจบโทปุ๊บ เราหาทุนให้เขาเรียนเอก เขาก็เรียนเอก เด็กก็มีความอยาก อันนี้เดินมาขอด้วยตัวเองว่าอาจารย์คะ ถึงตรงนี้หนูจะเรียน molecular ละหนูจะตัดต่อยีนละเพราะคิดว่าตัวเองเขาพร้อม ปัจจุบันเนี่ยจบปริญญาเอกแล้วค่ะ แล้วก็ต่อ postdoc อยู่กับอลิสา